แม่จ๋า ความยิ่งใหญ่ตามตำนาน ที่กล่าวขานกันไว้ว่า อดีตถึงปัจจุบัน ผลงานการแสดงของคณะสิงโตมังกรทองลูกชัยมงคล ได้รับความเชื่อถือและความศรัทธา จากบรรดาพี่น้องคนทั่วของลูกชัยมงคลครับคณะของ หัวหน้าใหญ่เป้เอซีครู ขออนุญาตใช้เวที กิ่งแก้วโคราชครับกราบขอบคุณมาณที่นี้ ผู้ใหญ่กำนัน และเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย ขอให้ทุกท่านโชคดีครับจากลูกชัยมงคลแม่จ๋า ครับวันนี้อวยพร ทำบุญขึ้นบ้านใหม่และ โรงงานพรตรณีถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าของสถานที่ พร้อมทั้งแขกผู้มีเกียรติ ให้ความเป็นสิริมงคลสิงโต มหามงคล เป็นไฮไลท์ใหญ่ๆของ การแสดง สิงโตสีแดงหมายถึง การซื้อง่ายขายคล่อง คนจีนเขาบอกเจ๊งยี่หอห่อตัวทางตัวทางร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย กราบขอบคุณแขกผู้มีเกียรติครับวันนี้เทพเจ้าไถ่สิงเอียะประทานก้อนทองแปะซิมเทพเจ้า จำกัด รวยไม่มีวันสิ้นสุด เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าของสถานที่อำนวยอวยพร ให้ท่านผู้ใหญ่และเจ๊ปานีและแขกผู้มีเกียรติมีแต่ความร่ำรวยครับ ต่อกันที่ต่อทอง นี่คือตำนานของลูกชัยมงคล ทุกท่านโชคดีครับรับเงินรับทอง เอาละครับวันนี้เวทีลำวงกิ่งแก้วโคราช สิงโตที่ดังที่สุดในประเทศไทย มีงานเยอะที่สุดในประเทศไทย พัฒนาที่สุดในประเทศไทย เปิดทุกทิศเปิดทุกทาง ใครที่มาวันนี้ ขอให้ธุรกิจก้าวหน้าและการค้าก้าวไกล เงินไหลกองทองไหลมา ต่อไปต่อเงินต่อทอง ต่อบุญต่อวาสนาโอ้โหตะกร้อเบาๆ โอ้โหเห็นเวทีเขาดีหน่อย เดินฉันเร็วเลย แม่อยากจะเรียบอยากจะปูนเทไว้เลยเวทีกิ่งแก้วเลย นี่ครับโอ้โหสูง วันนี้มาโดนใจตลอด หัวเล็กจะยืนไหมลูกเอ้ยลูกใครเหล่าเต้าไม่ใช่ลูกผมแน่นอน ไหวไหมลูก ไหวไหมลูก ยืนแล้วโอ โอ้โห ไอ้ลูกนี่ก็ไม่ใช่เล่น มันเสียวโอ้โหแม่จ๋า แหม จริงๆ กินโต๊ะจีนแล้วมีแรง <laughs> นี่ขอบคุณขนมหวานแม่ครัว จัดให้ที่มีที่มันกับกราบขอบคุณแม่ครัวด้วย ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ โอ้โห ให้ท่านเจ้าภาพ และแขกผู้มีเกียรติพร้อมกับกิ่งแก้วโคราช ประตูสวรรค์เปิดครับ เงินไหลกอง ทองไหลมาแม่จ๋า โอ้โห ประตูแห่งสวรรค์ตามตำนานของสวรรค์ เปิดทั่วสารทิศทุกทิศทุกทาง ให้ท่านผู้ใหญ่นพพรและเจปราณีและครอบครัวเราฟังพร้อมกับตั้งใจของดี เอาแล้วครับ น้องหนู ขยับไปแล้วเอาแล้ว สองคนครับน้อง แตงกวาโอ้ยน้องแตงกวา ส่งน้องลูก ส่งซ้ายระวังน้องนิดนึง ระวังน้องโอ้ย เบาๆลูกโอ้โห นี่ครับเด็กมันตัวไล่กัน เปลี่ยนมาแบบนี้ครับนี่ครับ นี่แหละครับไป ขอบพระคุณครับเป็นกำลังใจให้ลูกชัยมงคลตบมือดังๆตังเยอะๆนะ กราบขอบคุณทุกกำลังแรงใจ นี่ครับกราบขอบคุณทางด้านทีมงานสี
สวรรค์ เด็กน้อย ที่มีนามว่า ไทซือนาชา ได้รับคำสั่งจากองค์เจ้าแม่กวนอิม ให้ออกตามหา เทพแห่งพญามังกร จึงได้จำศีลภาวนา เด็กน้อยไร้เดียงสาที่นามว่านาจาหรือว่าไทซือนาจา มีโอกาส เดินทางแห่งสวงสวรรค์ หารู้ไหมว่า ก่อน ได้จำศีลภาวนาอยู่ถึงสองตน ในขณะที่มังกรนั้นจำศีลภาวนา นาจาเห็นแสงไฟสว่างไสว จึงกระโจนเข้าห อยากรู้ว่า ดวงไฟนั้นคืออะไรแต่แล้ว เทพแห่งพญามังกร คิดว่าเด็กน้อยจาจา จะมาทำร้ายตน จึงพ่นไฟเข้าหา แต่หารู้ไม่ว่า ไพสื่อนาจา ได้รับคำสั่งจากองค์เจ้าแม่กวนอิม ให้นำพา องค์เทพแห่งพญามังกรนั้นขึ้นเฝ้า เทพแห่งพญามังกรเสด็จแล้ว นี่คือองค์เทพแห่งมังกร เจ้าพญามังกรไฟ กราบขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน และสิ่งที่เป็นมหามงคล สมบูรณ์พูนผลได้ทรัพย์สินและเงินทอง จากละครดังเรื่องใต้ล่า ความยิ่งใหญ่ของตำนานมังกร ลูกชัยมงคลน้อมคารวะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าของสถานที่ จงเปิดโชคลาภเปิดเงินเปิดทองณบ้านแห่งนี้ ขอกับแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน เจริญในหน้าที่และการงาน สุขภาพแข็งแรง เจ้าพญามังกรไฟนั้นถูกไพศรีนาจาหลอกล่อ เทพแห่งมังกรไต้ลา สี่ทิศสี่ภาค เขาบอกมังกรนั้นมีถึงสี่ทิศ สี่ตนด้วยกัน แต่ภาคแต่ละภาคนั้นบอกว่า มีหน้าที่ที่แตกต่างกันไป จากละครดังเรื่องใต้ล่า เทพแห่งพญามังกร ที่มีความสวยสดงดงาม จากวิชาการแสดงของลูกชัยมงคลกราบขอบคุณท่านผู้ใหญ่สมพร และคุณเจปราณีเราปาสี และท่านประธานการสั่งการอดีตท่านนายกจำปีเราปาสีครับ อดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลลำเพย และพี่น้อง เทพแห่งพญามังกรตัวน้อยจุดติดแล้ว ขอเสียงตบมือดังๆครับ ถือว่าเป็นโชคลาภและเงินทองณสถานที่ ขึ้นบ้านใหม่แห่งนี้ เจ้าพญามังกรน้อยแหวกว่าย เทพแห่งพญามังกร ได้จุดติดเจ้ามังกร น้อย เดินทางสู่เมืองมนุษย์ เทพแห่งมังกรน้อย อย่าไปไกลนะลูก แม่เป็นห่วง ในขณะเดียวกัน เจ้าพญามังกรตัวน้อย มิได้ฟังคำสั่งแม่ แต่คิดว่าตัวเอง ก็เป็นหนึ่ง ของเทพแห่งมังกร คงจะมีอิทธิฤทธิ์ไม่แพ้ผู้เป็นพ่อและผู้เป็นแม่ นี่คือตำนานหน้าหนึ่ง เจ้าพญามังกรน้อยแสดงอิทธิฤทธิ์ มังกรเก้ามหามงคล สมบูรณ์พูนผลด้วยโชคลาภและวาสนา เทพแห่งพญามังกรน้อย คิดว่าตัวเองนั้น ไม่มีพลังอำนาจ เหมือนพ่อเหมือนแม่ จึงแสดงอำนาจ มังกรเก้ามหามงคลเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ตัวน้อยโอ้ยมึงเล่นอย่างนี้แล้วข้างหลังเขาจะเล่นกันยังไงเนี่ยเอา โอ้โหบุตรชายหัวหน้าเล่นซะแล้ว เอาตัวเล็กได้เปรียบมึงฉับไวฉับไวเอา โอ้โหนี่นะเด็กๆน้องๆหนูๆโลกสะสมประสบการณ์และเป็นคุณพ่อเป็นถึงแชมป์ประเทศไทยคณะแรก ที่ลูกก็รับรวมสมัครพรรคพวก อยากจะทำงานแสดงบ้าง เอาไอ้ตัวน้อยเอาลอดหัวลอดหาง เขาบอกว่ามังกรแผงฤทธิ์หรือว่าแผงเด็ดมังกรเก้ามหามงคลเอาไปไหนนะลูกเอ้ย โอ้โหมึงเล่นอย่างนี้แล้วพ่อจะเล่นยังไงแล้วลูก ขอบคุณเสียงตบมือให้มังกรน้อยครับแหมหมอยรวย เจ้าพญามังกร ทองคำแท้จากใต้ล่า ลูกชัยมงคลครับก่อกำเนิดและทำการแสดงภาพยนตร์เรื่องมังกรใต้ล่า จากพญามังกรทองคำแท้หนึ่งเดียวในประเทศไทย ถือว่าเป็นตัวแรกที่สร้างสรรค์ผลงานให้กับลูกชัย พัฒนาการแสดงมาตลอด และบัดนี้ครับ นี่คือแชมป์ประเทศไทยคณะแรก จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่เราคณาจารย์มากมาย ในตัวการตัดสิน มังกรเก้ามหามงคล เทพมังกรเก้ามหามงคล ลอดหัวลอดหางสำแดงเดช นี่นะครับโอ้ยหัวหน้าเล่นเองเอา ไม่ค่อยสบายอยู่หัวหน้า เป็นอะไรมา หัวหน้าบอกโอ้โห ใจเย็นๆหัวหน้าวันนี้ให้คนอื่นเขาเล่น นี่ครับเขาบอกว่าลูกชัยมงคลเนี่ยหัวหน้า เขาทำมาของเขาเป็นการแสดงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและสร้างความภาคภูมิใจให้กับศิลปินที่ร่วมงาน การแสดงมังกร รอดหัวรอดหางที่เขาเรียกว่ามังกรเก้ามหามงคล จะตุลทูลผลด้วยทรัพย์สินและเงินทองหมายถึง พลังอำนาจแห่งมังกร ที่จุติมาณสถานที่แห่งนี้ และมีโอกาสได้สำแดงเดชให้ทุกผู้ทุกนาม มีโอกาสได้เห็น
หลายพันปี จึงต้องชำระล้างร่างกาย เทพแห่งพญามังกร อำนวยอวยชัยอำนวยอวยผล ให้ซื้อง่ายขายคล่อง ให้กิจการรุ่งเรือง อาบน้ำชำระล้างร่างกายสิ่งปฏิกูลให้หมดไป อยู่ได้แม่ไม้ ความเป็นมหามงคลของมังกรทอง ลูกชัยมงคลครับยิ่งใหญ่อลังการการสร้าง ใครได้พบใครได้เห็น ความยิ่งใหญ่ของตำนานเทพแห่งมังกร นี่คือหนึ่งในตำนานของแม่สิทธิ์มีครู กับเราศิลปินมากมายกราบขอบพระคุณ ท่านผู้ใหญ่นพพรและก็เจ๊ปานีเราปาสีและก็ท่านประธานการจัด
ปีพร้อมกับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านมังกรสะบัดน้ำ เทพแห่งพญามังกร ลอดหัวลอดหางมาแล้วครับตอนนี้ ลอดตรงกลางลอดท้องและยังไงครับ อุดมสมบูรณ์ เขาบอกเหลือกินเหลือใช้ ตามตำนานของถนนเยาวราชหรือว่าเรียกว่าถนนมังกร เพราะมังกรนั้นมีความอุดมสมบูรณ์ มีแต่สิ่งดีๆให้ซื้อง่ายขายคล่องธุรกิจก้าวหน้าและการค้าก้าวไกล และถ้าวันนี้มีเวลา นี่ครับอยากให้พี่น้อง ลอดท้องมังกรกับความยิ่งใหญ่ขององค์จักรพรรดิแห่งมังกร เสริมดวงเสริม
ยามังกรเลยจ้า รวมกันเฉลิมฉลองบ้านใหม่ ท่านผู้ใหญ่นพพรเจปราณี และท่านอดีตนายกรัฐมนตรีเราปาเฉ ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ภาพสวยสวยงาม ทุกมันแรง
ความยิ่งใหญ่ครับโอ้โหดูว่าพิษมันค่อยๆแหลกขึ้นมาเอาแล้ว ตัวใครตัวมันแล้วถึงก็มีแล้ว ลูกใครมงคลมาแล้วนะ โอ้โห สุดยอดแห่งความยิ่งใหญ่ตามตำนาน ชอบไหมครับพี่น้อง พี่น้องลำไทยถ้าชอบตบมือเป็นกำลังใจให้ลูกชายหน่อยครับ เจ้าพญามังกรแสดงอิทธิฤทธิ์ ด้วยสำแดงเห็นว่า ข้าคือเทพแห่งพญามังกรไฟ มิมีใครที่เก่งกล้าเกินข้า เจ้าพญามังกรโลดแล่น ความยิ่งใหญ่ ตัวเองพังอาจเป็นหนึ่งเดียว พญามังกรต้องโลดแล่น และล้อมพันเสา ห้าโคมไฟส่องแสงสว่างให้กับเหล่ามวลมนุษย์ ซึ่งเป็นคำสั่งขององค์เจ้าแม่กวนอิมเทพแห่งพญามังกร จากละครดังเรื่องใต้ล่าเจ้าของฉายามังกรยาวๆเมียควัน เทพแห่งมังกรใต้ล่าหรือสี่จตุรทิศเทพเดินทาง ล่องลอยกลางอากาศเพื่อรู้ว่า เทพแห่งพญามังกรไฟจะขึ้นเฝ้า เราเดินทางมาอวยพร ให้ท่านขึ้นสู่สวงสวรรค์ รับใช้องค์เจ้าแม่ กวนอิม อาดีนามาใต้ล่า ขอน้องคารวะส่งเจ้าพญามังกรไป เดินทางโดยสวัสดิภาพ ขอให้ท่าน รับใช้เปิด มังกรแต่ละตัวนั้นมีความหมาย ได้ใช้เทพแห่งพญาหงส์ ล่องลอยมา เทพแห่งมังกร ขึ้นสวรรค์ได้แล้ว นกตัวน้อยๆล่องลอยอยู่กลางอากาศ ได้รับคำสั่งจากองค์เจ้าแม่ให้มาเชิญเทพมังกรขึ้นไป ไอ้นกตัวน้อยๆมึงจะอาถรรพ์มาต่อกรกับตัวข้า ข้าคือเจ้าแห่งมังกรไฟ เจ้าต้องกลับไปซะข้าไม่เชื่อเจ้าหรอก เจ้านกน้อยได้รับคำสั่ง แต่เจ้าพญามังกรที่ได้เกรงกลัว ต้องล่องลอยขึ้นต้องนกน้อย ได้ล่องลอยออกมาแต่ในขณะเดียวกันนาจานั้นล่องลอยมา ไอ้เด็กน้อยไร้เดียงสา มึงไอ้เด็กตัวเล็กๆมึงอาจหาญมาต่อกรกับกู มึงรู้ไหมว่ากูเป็นใคร เทพแห่งมังกร เราไม่ได้เป็นศัตรูกัน อย่ามาต่อกรกับเราเลย ท่านก็มีอำนาจตัวข้าก็มีอำนาจ ให้สื่อนาจาบอกกล่าว แต่เจ้ามังกรนั้นดื้อดึงมิได้ฟังความ เด็กน้อยดานเทพแห่งมังกรทองท่านอย่าดื้อดึงอีกเลย ขึ้นสวรรค์ไปพร้อมเรา ท่านไม่กลัวความผิดหรือยังไง เทพแห่งมังกร เทพแห่งมังกรฟังความ และก็กลัวเกรงว่าตนเองนั้นจะมีความผิด ให้สื่อนาจา บอกกล่าวเทพแห่งมังกรอย่าดื้อดึงอีกเลย ขึ้นสวรรค์ไปพร้อมเราเถอะ เทพแห่งมังกร พญามังกรรับทราบฟังความ เทพแห่งนาจา เราจะขึ้นไปพร้อมเจ้า นาจาสยบมังกรครับขอเสียงตบมือเป็นกำลังใจ ภาพแห่งความประทับใจ ให้สื่อนาชาแต่ก่อนต่อแถวเลยครับเดี๋ยวลงมาจะได้รีบว่าเวลามันมีน้อยกิ่งแก้วโคราชเขารออยู่ ตอนที่ข้าจะขึ้นสู่สวงสวรรค์ เสียงคำรามกึกก้อง เทพแห่งเจ้าสู่สถิตพญามังกรไฟ วันนี้เป็นวันดีขึ้นบ้านใหม่ ตำบล โรงงานพรเจริญดี ให้ท่านผู้ใหญ่นพพรเจปราณี และดีนายกจำปีครอบครัวเหล่าฟ้าเส แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ใครที่เห็นหน้าข้า ขอให้โชคดี ขอให้สุขภาพแข็งแรง
ลอดท้องมังกร องค์จักรพรรดิฮ่องเต้ ให้มั่งมีสีสุขให้ร่ำรวยเงินทอง บ้านนี้อยู่แล้วรวย โรงงานมีแต่ความเจริญ พรเจริญเนี่ย ผู้ใหญ่นพพรเจปราณี ท่านนายกจำปีเหล่าปราเส และครอบครัว จงประสบแต่ความสำเร็จ แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน จงบังเกิดแต่ความร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง อำนาจและวาสนา เทพแห่งพญามังกรไฟ เผาผลาญสิ่งชั่วร้ายให้หมดไปณสถานที่แห่งนี้ และสถานที่แห่งนี้ จงบังเกิดความร่มเย็นเป็นสุข ตบมือดังๆแล้วรวย เทพแห่งมังกรประทานน้ำมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง หลวงปู่บุญมีวัดอ่างแก้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินประทานพร ขอให้ท่านผู้ใหญ่นพพรเจ๊ปราณีและท่านนายกจำปีอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลลำเพย และพี่น้อง